วัยทองในผู้ชายนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าภาวะพร่องฮอร์โมนเพศชายซึ่งมันมักจะเกิดในวัยกลางคนเนี่ยมีอาการหลากหลายที่อาจจะเข้าข่ายนะครับเช่นอ่อนเพลียหมดแรงนอนไม่หลับอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายความจำแย่ลงมีแรงจูงใจในการทำกิจกรรมหรือว่ามีความต้องการทางเพศลดลงซึ่งในเบื้องต้นนะครับเราสามารถที่จะใช้อดัมสกอร์นี่เป็นแบบประเมินง่ายๆครับจะช่วยคัดกรองอาการที่เกี่ยวข้องกับการพร่องฮอร์โมนเพศชายได้โดยคำถามสำคัญเนี่ยในแบบประเมินจะเกี่ยวข้องกับอาการหลักๆเช่นรู้สึกขาดพลังงานหรือเหนื่อยง่ายเกินปกติหรือเปล่าครับอารมณ์เปลี่ยนแปลงง่ายหรือมีภาวะซึมเศร้าหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศหรือความต้องการทางเพศลดลงหรือเปล่าแต่ขอย้ำนะครับว่าอาการทั้งหมดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาจากการพร่องฮอร์โมนเพศชายเสมอไปนะครับอาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการเช่นความเครียดเบาหวานโรคไทรอยด์หรือเป็นปัจจัยด้านการดำเนินชีวิตนะครับเช่นการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอฉะนั้นแล้วเนี่ยการตรวจเลือดเพื่อยืนยันระดับฮอร์โมนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่จำเป็นที่สุดเพื่อให้เรามั่นใจว่าเรากำลังจัดการปัญหาได้อย่างตรงจุดครับอาการนกเขาไม่ขันนะครับหรือว่าภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ผู้ชายหลายคนเนี่ยกังวลแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของการขาดฮอร์โมนเพศเพียงอย่างเดียวครับแต่มันอาจจะเป็นสัญญาณที่นำพาไปสู่โรคร้ายต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับอาการนกเขาไม่ขันนะครับก็อาจจะเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าเรานะมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดครับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศนะครับก็จะมีขนาดเล็กกว่าหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจกับสมองครับถ้าเริ่มมีการอุดตันกับหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงอวัยวะเพศเพียงเล็กน้อยนะครับเราก็จะเริ่มเห็นว่ามีผลกระทบเกิดขึ้นกับอวัยวะเพศก่อนเช่นมีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเกิดขึ้นมีงานวิจัยนะครับที่พบว่าผู้ชายที่เริ่มมีอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยจะมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดในอนาคตครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหากเราหรือคนใกล้ตัวของเราเนี่ยเริ่มมีอาการนี้ผมก็แนะนำว่าควรจะไปตรวจสุขภาพอย่างละเอียดนะครับโดยเฉพาะการตรวจหลอดเลือดการตรวจไขมันในเส้นเลือดการตรวจความดันโลหิตแล้วก็การตรวจเบาหวานรวมถึงการตรวจฮอร์โมนเพศชายด้วยครับอย่ามองข้ามอาการเหล่านี้ว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับเพราะมันอาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะป้องกันโรคร้ายแรงในอนาคตได้ครับเพียงแค่เราใส่ใจและดูแลสุขภาพของตัวเองตั้งแต่วันนี้นะครับ